นสีกแม่
มาบอกยายอ้อยอยู่ว่าเฮาบ่มีรถ เพิ่นใส่ยายนิ่มมาหับบ่าย 2 ซั่น
บ้านเฮามันก็อยู่ส่ำนี่แหละจ้า พี่น้อง บ้านเฮาก็
ปลาแดกปานว่าลอกปอเด้อ บ้านนี้มึงเบิ่งเอาโลด ปลาแดกกับปลาแดกแซ่บ ปลาแดกนัว แซ่บอีหลี
ผู้สาวบ้านเฮา
ปลาแดก
สาวแม่ฮ้างแม่หม้ายแอนก็บ่ตีดอกว่า
ปลาแดกอันสงครามได้เด้อ ปลาแดกอันบ้าน
ผู้สาวกรุงเทพฯก็คือสิบ่มักพี่แอนดอก ส่งใจเธอ ส่งใจไปพ้อหน้า อีหล่า พี่แอนส่งใจไปทางสุรินทร์แล้วเด้อ รักนะจุ๊บจุ๊บ
เนื้อตากผ้าว่าซะ
ลูกคุณเมียตากผ้าแล้วก็มากินสิ
ใส่นอน้ำบาดนี้กินน้ำใส่ล่ะ
ได้ป่าน้ำนะ น้ำมันบ่ได้เอาน้ำแข็งมาใส่
ยายเรียน
โอ้
เรียนแล้ว กูได้เงินเดือนหน้ากูสิพาไปซื้อเนื้อไปจุ จุห้วยโป่งงัวเฮา เดือนนี้กูใช้วันนี้เบิดแล้ว
นาการก็บ่เห็นเพิ่น อยู่นาก็บ่ได้ไปที่มื้อเช้าบ่ค่ะ บางทีได้มา เพิ่นได้มาวัด ได้ถาม ไปอยู่บ่
เดือนนี้ใช้หนี้เบิดแล้ว เดือนหน้าก็สิเก็บกำ
นั่งเว้านี่ว่าสิไปอยู่เด้อเหรอเนาะ
เอ๊ะ
ได้กัน เออ เพิ่นสิไปอีกอยู่
เออ ไปก็พอดีแล้ว แต่ว่าสิเว้ากันไปพร้อมตุ้ยอีกกับอัน